สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงที่เราคลิปนี้เราก็จะมาเนี่ยก็ชื่อว่า ส่องชีวิตตามติดคนขี้อิจฉา ตอนนี้เขาได้รับผลกรรมอย่างไรบ้างแล้ว หรือว่าชีวิตของเขาเป็นอย่างไรบ้าง เรามาส่งผ่านพลังงานนะคะ ของหน้าไพ่ส่องชีวิตของคนที่อิจฉาคุณกันดีกว่า พลังงานของคุณและเขาเป็นใครนะคะวีนัสราศีพฤษภราศีตุล ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม วิโกราศีกันธาตุดิน ซักเซสโทเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟ วอเตอร์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เทรัสราศีพฤษภ ธาตุดิน แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน แล้วก็จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัสนะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขา มี 16 24 2 20 6 10 9 แล้วก็ 18 นะคะ เรามาดูพลังงาน ของคุณ นะคะ ที่คนที่อิจฉา เขาอิจฉาคุณกันดีกว่านะคะ ตรวจสอบพลังงานของคุณตัวตนของคุณเป็นอย่างไรนะคะ สิ่งที่ทำให้คนที่อิจฉาอิจฉาคุณนะคะ พลังงานที่อยู่ในตัวของคุณเป็นอย่างไรเอ่ย Page of Swords ตอนนี้เขาไม่กล้ามาส่องคุณแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าคุณเป็นเด็กถือดาบแล้วนะคะ จากที่ คุณอาจจะเคย ไม่พูดไม่จานะคะ ไม่ได้สนใจใคร แต่ตอนนี้เวลานี้ พลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ไม่น่าเข้าใกล้ นะ ดูจริงจังดูขึงขังอะเด็กถือดาบอะนะคุณดูดื้อนะ ดูแบบ ถ้าเขามีการทำอะไรคุณบางอย่างนะ คุณก็จะโต้ตอบกลับไปหรือว่านะ คุณจะแบบ ฟาดฟันกลับไปนะ แบบที่ทำให้เขา หงายหลังไปเลยทีเดียวเชียวนะ เพราะว่าพลังงานของเด็กดื้อตรงนี้คือเอาจริงเอาจังมากๆนะคะ ทำอะไรก็นะจะเหมือนกับ สะท้อนย้อนกลับไปทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดนะคะ ชีวิตของคุณ ที่คนที่อิจฉาเห็นนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้คุณน่าจะมีปัญหาในเรื่องของงาน บุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้างนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยคือแบบโฟกัสในเรื่องของการทำงานเนาะ แล้วก็คนที่อิจฉาเนี่ยนะ หรือว่าบุคคลรอบข้างเนี่ยมีการเฝ้ามองดูชีวิตของคุณอยู่นะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณนะคะ ดูประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ เป็นระดับในเรื่องของอาชีพการงานคือเป็นระดับครูบาอาจารย์นะ เป็นคนที่เหมือนกับอนาคตดูยาวไกลนะ มีโอกาสที่จะเหมือนกับมีชื่อเสียงโด่งดังได้ ในอาชีพการงานดูเก่งอ่ะ ดูฉลาด ดูเหมือนกับว่าเก่งเกินตัวด้วยก็ได้นะ แล้วก็เป็นคนที่ลักษณะนิสัยของคนที่ชอบพูดชอบเจรจาฉอเลาะเก่งด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยดูโดดเด่นกว่าเขา ก็เลยทำให้คนที่อิจฉาที่มองมาที่คุณเนี่ยรู้สึกแบบ แม้ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องงานนะ คุณจะมีปัญหาบุคคลรอบข้างนะคะ แต่ตัวของคุณก็ยังดูแบบดูน่าเคารพอะดูน่าอิจฉาอยู่ดีอะดูสิ The Moon เนี่ยคือไม่ว่าจะมองคุณเวลาไหนนะคะ คุณจะยุ่งวุ่นวาย คุณจะดูแบบมีปัญหายังไง คุณก็ดูเป็นที่น่าเคารพนะ หรือว่าน่าเกรงใจต่อคนอื่น ดูเป็นคนที่แบบเหมือนมีวุฒิภาวะ ไม่ว่าจะพูดอะไร ไม่ว่าจะทำอะไร ก็มีแต่คนสนใจคุณทั้งนั้นเลยอะทำให้คนที่อิจฉารู้สึกแบบ The Moon เลยอะ <laughs> วิตกกังวลใจว่าเขาอะไม่สามารถที่จะสู้คุณได้หรอกนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของคนที่อิจฉาเป็นอย่างไรตอนนี้เวลานี้ ตัวของเขาเป็นอย่างไรทำอะไรอยู่ รู้สึกยังไง คิดอะไรนะคะ เกิดอะไรขึ้น ตัวตนของคนที่อิจฉาคุณนะคะ พลังงานตรงนี้ Queen of Wands นะคะ คนที่อิจฉาคุณ พลังงานของเขา ทำไมแบบเหมือนภาพลักษณ์เขาดูดีจังเลยนะคะ King of Cup อยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงมีความสุขนะคะ เหมือนแสดงออกว่ามีความสุขมากๆ ดูร่ำรวยนะ ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ดูแบบจิตใจดีมีเมตตานะคะ ดูมีแต่เพื่อนๆสังคมรอบข้างนะคะ ให้ความสนอกสนใจนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วสังคมที่เขาอยู่นะคะ ภายนอกเหมือนแบบเรียกว่ามีเพื่อนมีสังคมเยอะแยะนะ มีคนที่ชื่นชมสรรเสริญเขานะคะ แต่จริงๆแล้วคือมีแต่เขานะ ที่เป็นคนที่คอยให้ความช่วยเหลือคนเหล่านั้นนะคะ แต่สิ่งที่เขาได้กลับคืนมานะ จากคนเหล่านั้นเนี่ย เพื่อนสังคมรอบข้าง งานหรือแม้กระทั่งผลงานของเขา เรียกว่า คือเหมือนกับทุกคนอะสรรเสริญยกย่องเฉพาะหน้า แต่ลับหลัง พูดบางอย่างนะที่มันไม่ตรงกับ เรียกว่าเหมือน คือเขาอิจฉาคุณ นะแต่พอเวลาที่เขาแบบโดดเด่นดูดีในสังคมของเพื่อนของเขาเขาก็โดนอิจฉาเหมือนกันโดนเพื่อนของเขานินทานะคะว่าไม่สมควรที่จะได้รับคำชมนะผลงานไม่เด่นไม่โด่งดัง ไม่หัวหน้าไม่น่าใช้อารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่เหมือนกับ เนี่ยคนทำอะไรก็เหมือนกับว่าได้อย่างนั้นแหละนะพูดอะไรกับคุณก็ เขาก็ได้รับกรรมอย่างนั้นเลยอะพลังงานของคนที่อิจฉาเนี่ยแม้เขาจะพยายามที่แบบจะปรับตัวเป็นคนดีจิตใจดีในสายตาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างแค่ไหนก็ตาม แต่สิ่งที่เขาได้รับตอบแทนกลับคืนมาคือมีแต่เขาทำคนเดียวนะ เหมือนเขาทำดีเพื่อที่จะให้คนอื่นทำดีกับเขา นะตอบแทนกลับคืนมาแต่ทุกคนคือแบบเห็นแก่ตัวทุกคนไม่สนใจนะเธอถูกหวยใช่ไหมเธอเลี้ยงขนมฉันอะนะคะฉันก็กินนะแต่ถ้าเวลาที่เขาถูกหรือว่าคนอื่นถูกหวยเนี่ยก็จะไม่เลี้ยงขนมตอบแทนเขาประมาณได้ว่าคนคนนี้คือที่ทำดีกับคนอื่นพูดดีกับคนอื่นก็หวังว่า จะมีเพื่อนที่ซื่อสัตย์และก็จริงใจแต่ไม่มีเลยนะคะไม่มีใครที่แบบจะสนใจคือดีกับเขาแป๊บเดียวพูดดีกับเขาแป๊บเดียวเรามาดูซิว่า ส่องชีวิตของคนที่อิจฉาคุณนะคะ ชีวิตของเขาได้รับผลกรรมอย่างไรบ้างในสิ่งที่เขาทำกับคุณ เขาได้รับผลกรรมอย่างไรบ้างนะคะณตอนนี้เวลานี้หลังจากที่เขาทำกับคุณ ทำไม่ดีกับคุณพูดไม่ดีกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาได้รับ The Chariot เขาต้องออกเดินทางนะคะเหมือนกับว่าณตอนนี้เวลานี้ <laughs> มันเหมือนกับสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันต้องเรียกว่าพิสูจน์ความรู้ความสามารถ นะคะต้องทำ แบบทุกสิ่งทุกอย่างให้คนเคารพ เชื่อถือหรือว่าเกรงใจนะคะเหมือนกับว่าเขาอยู่ท่ามกลางสายตาเพื่อนๆสังคม รอบข้างเนี่ยคอยที่จะจับผิดพฤติกรรมของเขาอยู่ว่าเนี่ยเขาเคยเป็นคนนิสัยแบบเนี้ย นะคะชอบเสียงดังชอบนินทาคนอื่นนะหรือว่าชอบเอาเปรียบคนอื่น แต่ตอนนี้นะเขาน่าที่จะมีการปรับปรุงตัวเองแก้ไขตัวเองแล้วนะคะเหมือนกับเรียกว่าเพื่อพิสูจน์ ความสามารถความโดดเด่นนะอาจจะเป็นสายตาหัวหน้างานก็ได้ที่จับจ้องมองเขาอยู่พฤติกรรมของเขานะที่ เคยได้ยินนะจากเพื่อนจากสังคมบอกว่าเนี่ยเขาคนเนี้ย เป็นคนนิสัยไม่ดีขี้อิจฉาชอบกลั่นแกล้งคุณหรือว่าชอบนินทาคุณหรือว่าอิจฉาคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะไม่ควรที่จะได้รับโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะแต่เขาเหมือนกับว่า ถูกหัวหน้านะคะเรียกใช้งานบ่อย แล้วเขาก็มีความหวังว่าเขาจะได้รับโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะเพื่อพิสูจน์ ความเป็นคนดีนะความขยันนะคะเขาก็เลยเหมือนต้องถูกจับจ้องมองนะอยู่ในสายตาของเพื่อนร่วมงานและก็หัวหน้างานตอนนี้คือกระดิกกระเดี้ยตัวไปไหนไม่ได้นะคะ และ นะ ความรู้สึกของคนที่อิจฉานะตอนนี้เวลานี้นะที่เขาอิจฉาคุณนะก่อนหน้านี้ เหมือนพฤติกรรมของเขาคำพูดของเขา เป็นคนที่ ชอบพูดหรือว่าทำ นะให้เพื่อนๆร่วมงานสังคมรอบข้างนะเกลียดคุณก็ได้นะคะพฤติกรรมของเขาเนี่ยหรือว่าชอบนินทาคนอื่นนะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือว่าคนอื่นก็แล้วแต่เขานินทาหมดทุกคนเขาพูดถึงทุกคน นะคะพอเหมือนกับว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องเหมือนกับ เรียกว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเขาก็เลยต้องทำดีกับทุกคนนะเวลาที่หัวหน้าถามนะประมาณที่แบบจะให้คนนี้เป็นหัวหน้าแทนหรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยได้ปรับเงินเดือนอารมณ์เนี้ยนะคะหัวหน้าก็จะมาถามพวกเพื่อนๆเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ปรับตัว นะเป็นคนดี เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานนะแต่สิ่งที่เขาทำคือมันเหมือนตอนนี้ เป็นการปรับปรุงตัวในช่วงของเบื้องต้นนะคะก็จะมีบางคนที่แบบรู้สึกไม่ชอบเขาก็ยังรู้สึกนะคะ จำในเรื่องของพฤติกรรมความไม่ดีของเขาในอดีตได้อารมณ์นี้เขาก็เลยมีความทุกข์อกทุกข์ใจนะว่าเฮ้ยเขาจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมวะ ประมาณนี้นะคะ และชีวิตของคนที่อิจฉานะตอนนี้วันนี้เขาพยายามคีปลุกนะ คีปลุกความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ความจริงจังนะคะทำตัวให้เป็นที่รักนะของเพื่อนๆและก็สังคมนะคะแล้วก็รอดูว่า ผลงานของเขา จะถูกใจหัวหน้าหรือเปล่าจะพยายามที่จะเป็น คนที่เหมือนกับเรียกว่า คนที่เพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆในสังคมเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูเขาเนี่ยเขาพยายามที่จะเปย์หรือว่าพยายามที่จะ มอบนะความสนุกสนานให้กับเพื่อนๆนะคะเหมือนเรียกคะแนนกลับคืนมานะแต่อาจจะมีบางคนที่แบบเมินเฉยกับเขาหรือว่ายังไม่ชอบเขาอยู่ และนะ ตอนนี้นะการงานของเขาเป็นยังไง The Magician เขาต้องแสดงออกถึงความรู้ความสามารถศักยภาพของเขา ความมีน้ำจิตน้ำใจนะต่อเพื่อนๆต่อสังคม หรือว่าความขยัน ความอดทนนะคะต่อคนอื่นๆ คือแบบแสดงตัวเป็นผู้นำเต็มที่เลยนะคะในสายตาของเพื่อนๆนะก็รู้สึกว่าคือเขาคาดหวังในโอกาสที่เขาจะได้รับความสำเร็จ ในเรื่องของอาชีพการงาน แสดงผลงานเต็มที่เลย เพื่อที่จะทำให้ คนที่ไม่ชอบเขานะคนที่เหมือนคิด เหมือนจะตัดสินเขาอ่ะไม่ให้คะแนนเขา หรือว่าเหมือนกับว่ามีอคติต่อเขาเนี่ยกลับมารักเขาสนใจเขาหรือว่าเหมือนกับเรียกว่า ไม่นินทาเขาไม่ว่าร้ายเขาเนาะเหมือนกับจะต้องมีการลงคะแนนเสียงอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยเหมือนจะต้องทำตัวให้เป็นที่รักของคนที่ไม่ชอบเขาณตอนนี้เวลานี้ และตัวของเขาจะเป็นอย่างไรเขาจะได้รับผลกรรมอะไรบ้าง The High Priestess พลังงานของเขามันเหมือนกับว่าเขาพยายามเก็บอาการ ความรู้สึกนะคะความนิสัยไม่ดีของเขาเนี่ยเก็บไว้ในใจ นะมันรู้สึกอัดอั้นตันใจมากเลยอ่ะคือ มันอาจจะเหมือนกับว่าตัวของเขาเนี่ยถ้าแบบเขาเคยเป็นคนที่ชอบนินทานะชอบคิดลบนะชอบใส่ร้ายคนอื่นนะคะแล้วก็เหมือนกับ มีการที่ทำดีหวังผลทำดีเอาหน้าอย่างเงี้ยคือเขาก็อึดอัดมากๆนะกับการที่จะต้องมา เหมือนกับหักห้ามใจนะคะปิดปากเงียบอารมณ์เนี้ยปิดวาจาไม่ให้พูดนินทาว่าร้ายคนอื่นทำตัวเป็นที่รักทำตัวเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นนะแต่จริงแล้วคือจิตใจคือก็คิดอยู่ในใจนั่นแหละอัดอั้นตันใจมากๆนะคะที่ไม่สามารถที่แสดงออกลักษณะนิสัยที่แท้จริงของตัวเองออกไปได้นะคะก็ต้องคีบลุกความเป็นแบบ คุณแม่ที่ดีนะคุณเพื่อนที่ดีอารมณ์นี้เลยนะคะแต่เหมือนกับว่าตอนนี้คืออกจะแตกตุยแล้วนะคะ มีความที่ไม่สามารถที่จะแสดงออกพลังงานลบออกมาได้คือบางครั้งก็โมโหนะคะมาดูซิว่ามีใครที่แบบเหมือนไม่ชอบเขาบ้างนะคะมีพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนที่เหมือนกับว่าโดดเด่นเทียบเท่ากันกับเขาเลยนะคะมีความมีคุณสมบัตินะคะความเก่งความฉลาดเทียบเท่ากันกับเขาเนี่ยนะแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆด้วยมีนิสัยดีด้วยเขาก็มีคู่แข่ง เขาก็กลัวว่าคนคนนี้นะจะแย่งชิงผลงานของเขา นะจะแย่งชิงความเป็นที่รักของหัวหน้านะหรือว่าอาจจะ เรียกว่าแข่งขัน ช่วงชิงตำแหน่งนะคะรองหัวหน้าเหมือนกันกับเขาก็เลยทำให้เขารู้สึกมีความกลัวว่าคนคนนี้เฮ้ยเป็นที่รักของเพื่อนนะมีแต่คนรักคนชอบเนี่ย น่าที่จะได้ตำแหน่งกว่าเขาอีกนะเขาก็มีความวิตกกังวลใจนะว่าคนคนนี้นะจะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้บรรจุเงินเดือนอารมณ์นี้นะเขาก็เลยมีความรู้สึกเหมือน ตัวเขาจะต้องพยายามที่จะปฏิบัติตัว นะคะให้เป็นที่รักของเพื่อนๆแล้วนะมาดูซิว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยเห็นไหมพยายามมากๆกับการที่แบบเรียกว่าจะ ลบ นะคะอดีตครั้งเก่าของเขานะคะพฤติกรรมไม่ดีของเขาในอดีตอะความไม่น่ารักของเขาในอดีตนะคะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะคะทำให้คนที่คิดไม่ดีกับเขาน่ะเปลี่ยนใจนะมาชื่นชมสรรเสริญเขา นะเขาปวดหัวมากเลยนะเขาไม่รู้จะทำยังไงจะพูดยังไงให้คนเหล่านั้นหรือว่าเพื่อนๆเชื่อในตัวตนของเขาตอนนี้นะคะจะปรับเปลี่ยนนิสัยนะจากคนขี้อิจฉาจากคนขี้นินทาจากคนขี้เม้ามอยนะคะมาเป็นคนดีนี้จะได้ไหมเนี่ยมาดูซิว่า ชีวิตของเขาอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร โอ้ชีวิตของเขาคือแบบ พฤติกรรมของเขาความคิดของเขาทัศนคติของเขาแม้เขาจะปรับปรุงพฤติกรรมนิสัยของเขาพยายามที่จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ได้พยายามที่จะเป็นผู้รู้คนที่เก่งนะมีความรู้มีความสามารถนะคะแต่ความคิดของเขาอะพฤติกรรมของเขาบางอย่าง มันก็ไม่สามารถที่จะหลุดลอดสายตานะคะคนที่ไม่ชอบเขาได้ประมาณนี้คือมันก็มีคนที่แบบไม่ชอบเขาอะนะคะ จับจ้องมองพฤติกรรมของเขาอยู่ว่าเขาเนี่ยก็ยังมี อะไรบางสิ่งบางอย่างที่บกพร่องนะคะไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนนิสัยได้ นะคะคือมีพลังลบอยู่ในตัวนะมีคำพูดมีการกระทำบางอย่างนะคะที่ข่มขู่คนอื่นอิจฉาคนอื่นนินทาคนอื่นประมาณเนี้ยนะคะสุดท้ายแล้วคนคนนี้อาจจะเหมือนกับว่าเนี่ยศูนย์นะคะ The Fool เนี่ยคืออาจจะไม่ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าไม่ได้รับโอกาสดีๆ นะคะเหมือนกันกับคุณก็ได้นะเพื่อนๆอาจจะเหมือนกับว่าเทคะแนนไปให้คุณชื่นชมคุณหรือว่ารักคุณมากคนนี้แม้เขาจะปรับปรุงตัวแค่ไหนนะคะยังไงอดีตนะพฤติกรรมของเขาหรือว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาก็ยังเป็นพลังงานของเด็กถือถ้วยอยู่ นะแม้เขาจะพยายามที่จะทำให้คนอื่นเคารพเกรงใจในตัวของเขาหรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ตามอายุเขาแต่สมองของเขาความคิดของเขาทัศนคติของเขาก็ยังเป็นคนขี้อิจฉาขี้เม้ามอยขี้เล่นนะคะไม่มีความรับผิดชอบอยู่ดี เนาะ นี่แหละนะคะทำอะไรก็ได้แบบนั้นพฤติกรรม มันเปลี่ยนได้นะแต่ว่าความคิดทัศนคติมันค่อนข้างจะเปลี่ยนยากส่วนตัวของคุณนะคะ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร คุณจะมีเพื่อนที่รักนะคะจะมีแต่คนรักคุณสรรเสริญยกย่องคุณ นะคะ คุณจะเหมือนกับว่าแม้คุณจะไม่ได้รับความรักจากทุกๆคน หรือว่าทุกๆคนอาจจะเหมือนไม่สนใจคุณอะนะ เหมือนเมินเฉย เหมือนไม่ได้ใส่ใจคุณ แต่จริงๆแล้วนะ ทุกๆคนมีในเรื่องของการที่แบบเหมือนเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนดี คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนที่แบบ เรียกว่า พูดคำไหนคำนั้นนะ เป็นคนจริงจัง เป็นคนซื่อสัตย์นะ เป็นคนขยัน เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนะคะ ไม่ได้สนใจที่เรียกว่า จะ พยายามที่จะให้ใครมาชื่นชมยินดีกับคุณประมาณนี้ คือคุณทำดีเสมอต้นเสมอปลาย หรือว่า คิดบวกตลอดเวลานะคะ ไม่เคยอิจฉา ไม่เคยใส่ร้ายใคร ไม่เคยที่แบบจะเหมือนกับไปทำให้คนอื่นมาสนใจอารมณ์นี้นะคะ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ ไปในรูปแบบของคุณนะ ทุกคนก็เห็นว่าคุณเป็นคนดีเนาะ ส่วนคนที่อิจฉาไม่ว่าเขาจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยคำพูดแค่ไหนก็ไม่มีใครเชื่อเขาอยู่ดีนะ อันนั้นคือตัวตนของเขา ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ